จดเลยนะ ใครที่ชอบกินอาหารจีน มาค่ะ พาเหล่าม้าเหล่ากงอาตีเล็กตีใหญ่มากิน กับเซตอาหารจีนราคาคุ้มๆ เมนูเด็ดระดับตำนาน ที่ทำให้เด็กยุคใหม่มีอาการแบบนี้
ร่ำรวยโภชนานะครับสองสาขาอุดมสุขห้าสิบหกทับหนึ่งแล้วก็ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ซอยยี่สิบหกนะครับวันนี้ผมมาขายชุดแบบขำไม่รู้จะขำยังไงครับยิ่งกับขำอีกนะครับชุดนี้เกือบ หกพัน นะครับแต่ผมขายเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับมีหมูหันหนึ่งตัวหมูฮ่องกงก็ได้หมูหนังกรอบก็ได้นะแล้วก็เป่าออสเตรเลียนะครับสิบลูกนะครับอันนี้คือของแถมแล้วนะครับหูฉลามน้ำแดงเนื้อปูปูนิ่มผัดพริกเกลือหรือทอดกระเทียมก็ได้นะครับยังมีเป็ดอีกหนึ่งตัวผมขายเป็ดเกินหนึ่งล้านตัวแล้วนะครับแถมเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีต้าอีกหนึ่งตัวเลือกไปเลยครับ
เลือกได้และเฮียเขาเล่นให้มาทั้งตัว ตัวเป็ดปักกิ่งอัจฉริยะหนังบางกรอบไร้มันไม่เหนียว ทานคู่แป้งโรตีและน้ำจิ้มรสหวานลงตัวสุดๆ และถ้าเลือกเป็ดปักกิ่งเนี่ยเขาจะเอาเนื้อเป็ดมาทำเมนูพริกไทยดำต่อด้วยเป่าฮื้อออสเตรเลียเจลูกชิ้นกุ้ง
Yummy!
นี่ค่ะกุ้งมาเป็นตัวตัว
และหมูหันหนึ่งตัวเนี่ยเพื่อนๆเลือกได้นะว่าจะเอาหนังกรอบหรือว่าสไตล์ฮ่องกง แต่ว่าจ๋าพัชสั่งเป็นหนังกรอบนะ ของเฮียเขาย่างไฟมาใหม่ๆกรอบมากเนื้อนุ่มหอมกลิ่นไฟ เมนูนี้ทุกคนกินทุกคนเป็นเสียงเดียวกันให้เอกฉันท์ว่าอร่อยเลิศหรือนี่ซุปหูฉลามน้ำแดงเนื้อปูอร่อยแสงออกปากจนขึ้นสวรรค์และปูนิ่มทอดกระเทียมกรอบนอกนุ่มในเป็นการปิดมื้อที่โคตรดี
อร่อย ถึง
เอาเป็นว่าราคาคุ้มเกินคุ้มซะมากกว่าคุ้ม มีรางวัลการันตีด้วยนะ และถ้าใครไปเสาร์อาทิตย์แนะนำว่าให้จองก่อนนะ ยกให้เป็นอาหารเหลาติดดิงที่โคตรคุณภาพ ทุกขั้นตอนเนี่ยเฮียเขาคุมเองเลยนะ วันหยุดนี้พาครอบครัวมาลองกันได้ที่ร่ำรวยโภชนา อร่อยสมคำล่ำลือ